อลังการงานสร้างผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระษัยเส้นชนิดแคปซูลที่ทุ่มทุนสร้างโดยโรงงานแม่คำป้อโอสถผลิตขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระษัยเส้นทุกชนิดเส้นตึงเส้นยืดระบบขับถ่ายมีปัญหาวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะให้คุณได้สัมผัสกับยากระษัยเส้นธรณีสันทฆาตชนิดแคปซูลเราได้ทุ่มทุนรวบรวมสมุนไพรไทยที่คุณภาพดีที่สุดกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิดผลิตด้วยสูตรและตำรับยาที่ลึกล้ำนำมาซึ่งคุณภาพในการแก้กระษัยเส้นได้อย่างมีคุณภาพแต่ราคาไม่แพงสมุนไพรที่นำมาอาทิเช่นลูกจันดอกจันลูกกระวานกานพลูเทียนดำเทียนขาวหัวบุกหัวกอยหัวกระดาษขาวหัวกระดาษแดงโกดกระดูกโกดน้ำเต้าผักแพรวแดงเนื้อมะขามป้อมสมอไทยมหาหิงการบูนและสารสกัดตัวยาบางชนิดขิงชะเอมเทศรากเจตมูลเพลิงโอ้โหเยอะแยะกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิดผลิตด้วยโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี แม่คำป้อโอสถปลดล็อกเรื่องกระษัยเส้นรับประทานยากระษัยเส้นธรณีสันทฆาตชนิดแคปซูลจะเกื้อกูลให้ร่างกายของท่านแกร่งแข็งแรงปัญหาเรื่องกระษัยเส้นหมดไปถ้าท่านสนใจโทรสั่งซื้อเพื่อรับประทานหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายขายสั่งซื้อสั่งผลิตเป็นแบรนด์เนมของท่านก็ได้เรามีอย.พร้อมสรรพโรงงานผลิตมาตรฐานมีทีมงานออกแบบแพ็กเกจจิ้งวางแผนการตลาดช่วยท่านด้วยลงทุนแต่น้อยไม่กี่หมื่นก็ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เนมสินค้ายากระษัยเส้นธรณีสันทฆาตแคปซูลทันทีเชิญติดต่อได้ที่นี่กับผู้จัดการฝ่ายขายคุณสุกัญญาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เพราะที่นี่เราคือคุณภาพอยู่แล้ว